ลูกรักมีประวัติเยอะ ทำที่ไหนก็ไม่ผ่าน ทำธนชาตผ่านแน่นอนครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็เจอกับอาร์ตฟินประกันเด็กนะครับผมเนาะวันนี้เรานำเสนอธนชาตอย่างที่พาดหัวไปคือนะทำที่ไหนไม่ผ่านมาทำที่ธนชาตผ่านแน่นอน 100% การันตีครับแต่ขอมีเงื่อนไขเดียวครับทุกท่านวันที่ทำขอร่างกายแข็งแรงนะวันที่ทำขอร่างกายแข็งแรงไม่ขอแบบนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่แล้วทำสมัครเข้ามาอันนี้ไม่ได้นะทุกท่านนะขอนะออกมาจากโรงพยาบาลก่อนและณปัจจุบันนะครับณวันที่ทำไม่ป่วยนะครับผมไม่นอนแอดมิดอยู่นะป่วยได้ครับผมแต่ว่าขอไม่นอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลนะทำได้แน่นอนแล้วก็ขอที่เป็นเด็กอายุ1ขวบขึ้นไปนะทุกท่านนะอันเนี้ยที่ประวัติเยอะๆนะครับผมแล้วก็ผ่านแน่นอนนะด้วยเงื่อนไขของธนชาตเขาไม่ดูประวัติย้อนหลังครับทุกท่านเนาะเขาไม่ดูประวัติย้อนหลังไม่ต้องแถลงไปนะแต่โดยปกติแล้วเราจะได้ยินมาว่าเฮ้ยทำประกันสุขภาพมันก็ต้องแถลงไม่ใช่เหรอนะครับผมใช่ครับอันนั้นประกัน ฝั่งประกันชีวิตทุกท่านฝั่งประกันชีวิตแต่เนี้ยเป็นประกันวินาศภัยนะครับผมอยู่ฝั่งประกันวินาศภัยไม่ต้องมีสัญลักษณ์ทุกท่านไม่ต้องมีสัญลักษณ์ประกันชีวิตถึงจะซื้อประกันสุขภาพได้อันนี้เป็นประกันสุขภาพล้วนๆนะครับผมเนาะนะรายละเอียดความคุ้มครองนะคร่าวๆก็คือมีค่าห้องให้ 2,500 บาทนะทุกท่านแล้วก็มีค่ารักษานะครับผมเนาะกลมๆคือ 50,000 บาท 50,000 บาทนี้รวมค่าห้องอยู่ในนั้นด้วยนะครับทุกท่าน 50,000 บาทนะครับผมค่าห้องค่าหมอนะครับผมค่ารักษาอยู่ในนั้นหมดเลย 50,000 นะครับมันถึงมันจะน้อยนะทุกท่านถึงมันจะน้อยแต่ว่ามันช่วยทุกท่านได้ 60-70% ถ้าอยากจะได้ความคุ้มครองแบบ 100% นะครับซื้อแผนที่สูงขึ้นนะเราก็มีนะครับผมนะเบี้ย 6-7 หมื่นขึ้นไปนะครับผมเนาะมีอันนั้นคือแบบ full coverage เลยก็คือรักษาทุกโรคและแบบเป็นวงเงินเยอะๆเลยนะครับทุกท่านไม่ต้องกังวลเรื่องส่วนต่างเลยเราก็มีเหมือนกันแต่อันนี้นะครับผมนะราคาย่อมเยาหมื่นกว่าบาททุกท่านหมื่นกว่าบาทคุ้มครอง4โรคทั้ง IPD และ OPD 4โรคนี้นะครับผมเนาะนอนโรงพยาบาลก็ได้หรือไปหาหมอเป็น OPD ก็ได้นะครับผมรับยากลับบ้านก็ได้แต่ขอ4โรคนี้นะครับแล้วมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วยนะครับผมเนาะอุบัติเหตุให้ด้วยเท่ากับว่านะครับผมมันช่วยทุกท่านได้อย่างที่บอกไป 70-80% นะแล้วก็มีความคุ้มครองชีวิตของคุณพ่อคุณแม่เสริมไปให้นะท่านใดท่านหนึ่งเนาะท่านใดท่านหนึ่งนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดง่ายๆครับทุกท่านธนชาตง่ายครับ ไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไปแล้วจะใช้ไม่ได้ใช้ได้แน่นอนนะครับมีระยะรอคอยแค่15วันด้วยทำประกันสุขภาพแบบอื่นๆนะแบบทั่วๆไปมีระยะรอคอย30วันแล้วก็8โรคร้ายแรงมี120วันแต่นี่ครับผมเนาะเฉพาะ4โรคนี้นะครับผมระยะรอคอย15วันนะพ้นวันที่15ปุ๊บใช้ได้เลยแอดมิดได้เลยนะครับผมเนาะแต่4โรคเท่านั้นนะจ๊ะนะครับผมสำหรับท่านใดนะอย่างที่บอกไปใครที่ไปทำที่อื่นมาแล้วไม่ผ่านนะครับผมเนาะถูกเว้นความคุ้มครองนะไปทำมาแล้วโหเบี้ยก็สูงมากๆยังถูกเว้นความคุ้มครองอีกมาธนชาตจ้ะมาธนชาตนะครับผมการันตีผ่านแน่นอนนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับทุกท่านแบบประกันของฟินประกันเด็กเยี่ยมแน่นอนนะครับทุกท่านครับสนใจอยากจะสมัครนะครับผมมีช่องทางสมัคร2ทางนะครับ1ก็คือสมัครออนไลน์นะครับส่งเอกสารทาง LINE ได้เลยครับอันที่2คือให้อาร์ตไปบริการนะครับผมเนาะอาร์ตไปบริการก็สามารถที่จะทำได้นัดวันเข้ามาได้เลยครับผมเนาะอาจจะไปบริการทุกท่านอธิบายข้อมูลให้ชัดเจนนะครับผมเนาะหรือทางออนไลน์ก็ชัดเจนได้ครับเราอาจจะมีการอธิบายทางโทรศัพท์นะครับผมเนาะทุกอย่างง่ายชัดเจนตรงไปตรงมาทำแล้วเคลมได้แน่นอนนะครับผมเนาะทำประกันกับฟินประกันเด็กเคลมได้แน่นอน 100% นะครับผมยังไงทักหากันเข้ามานะครับผม